สบายดีพี่น้อง ตั้งแต่มาแต่โรงพยาบาลก็เริ่มติดแม่พี่น้อง ขี้โคมโจมหะ โดนมานอนเต็งอึดบ่อนอยู่บ่อนนอน
หัวลมออกแหละพี่น้องเอ้ย คนก็เริ่มเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง ถ้าว่าสิได้เกี่ยวก่อนหมู่ แต่มื้อนี้ป้าเกี่ยวก่อนพี่น้องเอ้ย อยู่ข้ามทุ่งไปพู้นแหละ ทุกปีเพิ่นสิเกี่ยวก่อนพี่น้อง ได้ยินว่าได้หกสิบชีวิตคือว่า คือว่าแหละช่วงนี้มันบ่ค่อยสิมีคนดอกพี่น้อง เออ เว้าไปแล้วช่วงนี้มันบ่ค่อยสิอึดคนดอกพี่น้อง เพราะว่าอั่น ไผก็ยังบ่ทันได้เกี่ยวหั้นเด้พี่น้อง อยากได้เท่าใดก็แม่นได้ช่วงนี้นะ ไผเกี่ยวก่อน มีแต่ระวังแต่ฝนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็มื้ออื่นพี่น้อง มื้ออื่นลงมือ บ่าวใจยังไปแก่ดิน มาถมบ่อนกองข้าวพี่น้อง มันเลิกเวลาฝนตกแล ย้านน้ำไหลใส่กองข้าว มันเดินจ้อพี่น้องเอ้ย เอาลูกพี่น้อง อยู่กับยูกิน้อย สิมาถมนี่แหละพี่น้อง มันเดินจ้อ บ่อนสิกองข้าวก็ดิ สีก็จักสิสีเฟืองไปทางใด บ่าวใจกับน้องอีมาแล้วพี่ โว้ว ฮะ ถมบ่อนสิไว้กองข้าว <coughs> พ่อเฒ่าถาม พ่อเฒ่าฮีบ ฮะ มาเล่น ตูดกลับคืน ไปยังชนะ
ต่อซื่อๆ ไป
รถบ่าวบอยพี่น้อง เพิ่นมาเบิ่งข้าว เจ้าขาวเขานี่เหรอวะ
สบายดีพี่น้องบ่ เอาเครื่องกัน
ให้เขาเจ้าสีเข้านี่เลย แล้วก็พวกเขาเจ้าสีแล้วก็ยู้นำแม่นบ่
อืม
ผู้ผู้ยู้ก็ยู้ ข้าวกองมีใส่ข้าวน่ะ
เอากล้องไว้นี่
สิได้ม้างตะนางอีกบ่หะ
อ่า
ม้างตะนางแล้วก็กองหน้าเรือนเขาเจ้าพวกเขาเจ้าสีข้าวน่ะผู้ยู้นำก็ยู้ ยู้เฟืองน่ะข้าวยู้ข้าวยู้ข้าวมันจั่งบ่ได้ยากขนบ่แล้ว
แล้วกองข่าวแล้วไป
ไม่ใช่ว่าจะกล้องเลย
กองเชิงเจ้าหั้นแหละ
ว่าจะกล้องเลยรถก่อนมีข้างเขาเลย
นะสิมากตัวนี้
หือบ่ได้ม้างแบบกองแล้วก็เขาเจ้าสีสัตว์เขาแล้วผู้ยู้ก็ยู้หั้นเด้
อันนั้น
มันขึ้นฮอดนี่ มันก็ผึ่งๆๆเข้านี่แหละ
อยู่ในกล้องกล้องกันอยู่นะทางเขา เพราะว่า
อ๋ออันนี้มาโซนอ้วนนะ
เออ
บ่อันนี้อีสูงอีเตี้ยจักมันไปทางไหนล่ะ
มันบ่กินข้าวมันเลยหยอก
ภาพนี่
อาจจะไป พูดว่า
ไปสาย
ไปกินดี
อืมไม่ไปดอกเมื่อยเพี้ย วันไปกินทานล่ะ
อืม
เว้ย เอา
ไปกินทานไปเห็ดต้นไปเห็ดบุญเรียบร้อย
เออบ่ได้เจ้าเที่ยวกัน
อือ
บ่
เอ้า เฮ็ดบ่ได้ซั้น
จ้ะ
นี่ตาเขาก่อนเรียบร้อยก่อน <laughs> ดำก็ดำพร้อมกันเอามาซุกกับซุกกำลังกัน
ก็สุกคือกันของเราก็นี่หากเราสิพังเบิ่งผล
ตกน้ำหนักระเบิด
สุกกระเทินบ่
มันคือบ่มีหญ้าบ่แน่หน้าเขียวๆนี่บ่
มันสิมีได้แหนอยู่คุมื้อคุมื้ออยู่จักอิหยังสิมาเกิดมันสิบ่เกิดทันบ่
พี่น้องป้องปาย
สัตว์งัวเราได้จักสิตายเอาตายเอาซะงัวน้อยน่ะ
อืม
เอาเขามาปล่อยนี่งัวน้อยสี่โตพู้นแม่ทะบุ้ม
ได้นะ
ได้ออกมาแล้วก็ตายมันขาดสารอาหารนมแม่มันก็บ่นะ
มัน ว่ามันก็ฮ้อนแฮงมันอยากไปเล่นน้ำลงเล่นน้ำแล้วก็หนาย
วงหากระไปไปสวยใช่ปะ
ฮะ
วงไฮโลหากระไป ยังจะสั่งจะคนเดียวนี่นะบ่
นะ
แล้วสองสามคนหนึ่งนะ
เขาเห็ดยังไหนเด่น
พระเจ้า เลขใครสิแล้ว
เขายังนอนอยู่พุ่นคือเก่าบ่
เออ
ใครสิแล้วเด้
เมื่อกี้ถูกโทรศัพท์แล้วเสียงปั๊วๆอยู่
ไปเลยหมอ อย่าวนนะแหละหมอนี่
บ่ละแบบมึงน่ะไปเปลี่ยนมาแล้วเป็นอะไร
ว่า
คือเก่า
คือเก่านั่นเลยนะ
เปลี่ยนเสียเงินซื่อๆคือเก่าเบิดไวคือเก่า อืมมันเป็นนำเครื่องมันเขาอะ ไปเปลี่ยนก็คือเก่ามีแต่แบตตัวเก่ามันก็เก็บไว้คันตัวนี้มันบ่ดีส่ำตัวเก่าก็ไปเปลี่ยนใส่ตัวเก่าอีก เสียเงินซื่อๆหยังวะ มันบ่โอเคดอก
เปลี่ยนเครื่องใหม่แล้วนะ
พู้นแหละแล้วข้าวแล้วน้ำพู้นแหละ
ไปกรุงเทพ
เออไม่ว่า
ไปหาเรื่องเอาอยู่แถวกรุงเทพพู
มันถือกว่าอยู่อั่นมุกบ่
อืม
ถือกันเนาะ ลายให้อยู่กรุงเทพ
อืม
มันคือบ้านเฮาส่งมาแต่พุ่น
หามาบุญคลองแล้วนะ
ฮะ
มาบุญคลอง
แล้วเขาพู้นแหละ
แล้วข่าวจากโทรศัพท์
อืม
จะหามาบุญคลองพี่น้อง
หาความบุญครองอยู่ไสบัดนี้ ทั้งกินทั้งเลียล่ะพู้มุน
มันเวลาอันนั้นถ้าบ่ทมน่ะน้ำมันก็สิเข้ามันคือ
รุ่นของเจ้ซ้ายน่ะซื้อว่าจั่งใดเกาะรุ่นเดียวของพ่อเฒ่ามี
เอสยี่สิบสี่ Ultra เออ
พ่อเฒ่าน่ะซื้อเท่าใดซะ
สี่หมื่นเก้า
สี่หมื่นเก้า
อืม
บ่สายแดกคือได้สามหมื่นแปดซั้นน่ะ
มันลดราคา
สี่หมื่นทอนสิบห้าบาท
อืม
เผื่ออุปกรณ์อุปกรณ์นู่นนี่นั่น
บ่มันลดราคาเนาะ
สายแดกนะ
อืม
อืมพ่อเฒ่าพ่อเฒ่ามีน่ะสี่หมื่นเก้าพัน
ปีบ่เท่า
อืม
ลื่นกันอยู่เก้าพันบาท
อืม
บ่เท่ามีเราก็ซื้อที่ชื่นนี่บ่
คันข้ามไป มันออกใหม่บ่มันออกทำอิฐบ่
สื่อตอนสื่อเดือนหา มันออกเดือนหนึ่ง
อืมเราสิไปเอาเซาหา
เอาแล
สหาออกเดือนหนึ่ง
้ว
อีอี
หมอนี่ไปได้อะไรก่อนเนี่ยเฮ้อ
สหานะออกเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งปีหน้านี่
อืม
เออพอดีซั้นนะเราสิไปเอาเซาหา
มันมันสิบ่ตกหกหมื่นบ่มันสิบ่กลัว iPhone
โอ้ย ราคามันก็ส่ำนี่แหละ
ยังละบาด
อยู่ผู้เดียวเลยเมื่อยทุบ
ยา
เมื่อยทุบโทรศัพท์แล้วก็ไห้
ว้าวแม่
ยังบ่เว้า
อันนั้นบ่เห็น อันนั้นเออเราได้แม่แม่เราได้
บ่
อืม
อืม
ยังบ่เว้าอะไรกัน
ว้าวโคตร
จ้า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 
เดี๋ยวนี้ก็มีแต่กลุ่มถ่ายเครื่องนี่แหละนี่ทั้งสองยายงึง iPhone บ่ได้ถ่ายเลยเดี๋ยวนี้
เป็นหยัง
เอ้ามันเต็ม
อ้าว
มันตอกมันบ่ได้เลย
ได้
อย่างฉุกเฉินน่ะได้อยู่คลิปหนึ่งอืมคลิปหนึ่งก็แม่นเขาจวดโลดเต็ม
ก็เอา iPhone สิบเจ็ดเด้อ
ลงคลิป
อืมว้าวฮีแม่มันแล้ว iPhone น่ะ
ที่สิมามันออกเดือนเก้า
ชื่อแต่
ตราบใดที่ยังเฮ็ด YouTube ว้าวฮีแม่มันแล้ว iPhone น่ะมันอยากสิบเก้ามันอยากซาวก็เรื่องของมันไปโลดมีแต่เจ้าเครื่องนี่แหละนี่ไว้ไปเล่น
ชื่อซัมซุง โอ้ยเครื่องนี่ก็ว่าเห็น
เจ้าเล่นบ่เป็นดอกเจ้า
ว่ามึงกันไปสี่กับพายก่อน
มันใช้ Vivo
เอฟ ซี มาคอมเมนต์นะ
เอออืมพ่อเฒ่าถาม
ไปสี่กับพายอยู่แถวรังสิต
เออสิเว้าซะขอกสิเว้าแจ้งซะไอ้ขอโทษขออภัยพี่น้องกันสิสิบ่อันนั้นแน่สิเว้า
ว้ายสิว่าหยังก็เว้าทัด
อืม
มันฮู้ได้จังใดมันฮู้จักกับข่อยได้จังใด
ห่วย
อ้าว
บักอีได้บ่ผู้เว้าล่ะ
อ๋อ
ข้อยสิถามมันตรงๆ
กูสิฮู้บ่มันว่ามันเคยอยากกับมึงแหละ
มันเคยแอบแซบกับข่อยอยู่ไส
<chuckles>
ข้อยอยากถามแจ้งๆโลด
อยู่กรุงเทพ
หันว่ามันอะไรล่ะมันเชิญโทรมาหาข่อยบ่รู้มันเชิญมาเว้ากันแจ้งๆมึงดูใครกันแน่ข้อยยังอยากฮู้แต่ข่อยเอง
มัน มันหลายปีบ่จักสู
บ่ข่อยบ่เคยจักเทื่อไปเขาเอ้ย
จักแหละไผสิฮู้นำ
บ่บ่ตั้งแต่เกิดมา
มันว่าได้กับพ่อเฒ่า
เบิ่งกูสิอ่าน
เอออ่านดูค่ะ
ตั้งแต่เกิดมาจนว่าบ่เคย พออยากฮู้โลด
มันอยู่ในช่องใดวะ
อ้าวตัวเจ้าแคปส่งให้เฮาอะนะ
เอออะไรหัก
อยู่ในคลิปอีจอย อีจอยลงไปหาเจ้ามือทำอิฐนั่นน่ะ
เป็นบ้าเป็นหงวกมันสิผีบ้าคันเว้าคล้ายๆขี้หน้าขี้ตาหลาย
ใหญ่มาก อืม หลายครั้งแล้ว
เออ
แอบแซบอุ้ย
เออ
กูลืมอ่านนะตัวตัวแอบแซบนะมึง นี่เรากูจะอ่านเลย
อยากถามอยู่เขายังว่าข้อยมาข้องใจอยู่อ้าว
อีจอยหน้าอุบาทว่าซั่น
เอออีจอยหน้าอุบาทอีก อืม
แอบแซบอืม กับบ่าวใจหลายครั้งแล้วอีจอยบอกเองบ่าวใจใหญ่มาก เออ ตัวนี้เนาะ
อืม
ใจกระเทยบอกบอกพี่ใจให้มาหามาหากูด้วย กูรออยู่ที่ไทย ที่ไทยแลนด์นี่
อืม อืม
มาที่รังสิตนะ
อืม
พี่ใจเราเคยเจอกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวปีหน้าสิเดี๋ยวปีแล้วเขาสิไปหาดอก ให้มาหาเห็นเห็นหน้าเห็นตาโลดมันเป็นอะไร
มึงมึงกูสิกูสิเบิ่งว่ามันคอมเมนต์ว่าไง
บัดตั้งแต่น่ะบ่เคยเห็นจักเทื่อ แล้วก็บ่เคยหยังได้อีกจักนี่ บ่รู้เรื่องเลย
เขาจะมากล้าเว้าซะนะ
จักแล้วข้อยก็บ่ฮู้เนาะ
<coughs>
คันว่ามองอิหยังก็บ่มีนะอย่าไปเว้านะ เว้าให้อายหลายบาด ตายขี้หน้าขี้ตาคนเบิดประเทศ ข้าคือกันก็บ่อยากถามอยู่ ก็เลยบ่ได้ถาม
ไปแอบแซบแล้วทำเป็นลืมบ่จัก
โอ้ยไปสิไปแอบแซบเนาะ ถ้าเราไปอันกรุงเทพปีกายนี่ก็บ่ได้จักหยัง
อ๋อ มาทำให้ดู อ้าว คือเขาว่าอ๋อนี่กินแล้วลืมกินแล้วลืมพูดนี่
อืม <laughs>
เคยมีนะมีแต่ก็ที่เท่าที่จำได้ก็นมไป
นอนกินนมผู้เดียวแหละปัดแล้ว นมก็เบิดแล้วนะบ่ได้ส่งให้
ก็ว่าเออมันเป็นร่างเป็นนะคนเฮา ออกไปได้ แนวบ่แม่นความจริงก็ว่า เว้าให้อยากอายบ่
อืมเจ้า
ยังยังว่าเคยกินกันก็ว่าเคยกินกัน
บ่เคยได้ถามอี เนี่ยบ่รู้จักจะบ่เป็นไผ
มันก็เคยกินกับมึงหั่นแหละมันจังกล้านะสวย
อืม
อ๋อ
บ่เคยบ่เคยก็บอกโลด
ใช่วะ
มีการมาแอบแซบอีกบ่นี่แต่มันบ่ว่าแอบเซิง
มันหลายคอมเมนต์ มันบ่เห็น
บ่เคยกินก็สร้างกล้าเว้าบ่ซะมันน่าบ่อาย <chuckles> อยากหัวเด้อพี่น้องเอ้ย หลายคอมเมนต์ก็หลายเว้าหลายว่า ละมาแม่ส่งนมให้มาลูกมา ให้แม่ส่งนมให้มา มันเบิดแล้ว
เออ อายแล้วคนบ่แม่นสิเห็นแต่
บ่เคยบ่เคยได้นอนนำเขาก็ว่าได้นอนบ่
แค่ไข่กระเทยตัวนี้แล้ว
ใช่
กระเทยตัวนี้แล้ว
อีจอยนี่
อืม
<laughs> มัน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 ผัดบ่เคยมันผัดบ่เคยไปเว้าให้ไผได้มันก็เงียบๆอยู่ได้นี่ผัด
ถ้าจอยลงมาหาดูว่าแพ้วะ
อันนี้ผัดไปทับไปเม่นอีก หลาย
เรียนลงมาแล้วนั่น